ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูเด่น เด่นร้อยสิบนั่นเพื่อนนะเด่นร้อยสิบบางทีก็แถมร้อยไปแถมหน่วย เด่นร้อยสิบ เฉพาะร้อยสิบนี่ยังไม่พลาดนั่นเพื่อนนะ ร้อยเฉพาะร้อยสิบเข้าเข้าหลักร้อยกับหลักสิบหลักหน่วยก็มีแถมบ้าง แต่หลักร้อยหลักหลักสิบนี่เข้าทุกงวด ร้อยสิบ เดินยาวๆมีสองสูตรนั่นเพื่อนนะสูตรนี้เดินไม่ยาวเท่าไหร่สูตรนี้เดินเดินสามสิบเอ็ดงวดก็ปีกว่า สามสิบเอ็ดงวดปีกว่า แล้วก็ ร้อยหน่วยร้อยหน่วยกับ ร้อยหน่วยกับร้อยสิบสูตรที่สอง นู่นเดินยาวกว่า เดินยาวเดิน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกงวดนี้นั้นเพื่อนนะเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดงวด สองสูตรเดินยาวๆ สองปีกว่าสามปี อ่ะก่อนเขาดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรนี้เดินสามสิบเอ็ดงวดนั้นเพื่อนนะสามสิบเอ็ดงวดนี้ เฉพาะร้อยสิบ แล้วก็แถมแถมหน่วยด้วย เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูดูก็ดูไวนั้นเพื่อนนะเพราะว่ามันสามสูตร ดูร้อยสิบกับร้อยหน่วย สูตรนี้ร้อยสิบ จะเข้าร้อยเข้าหลักร้อยกับหลักสิบ นี่ เพื่อนนี่ ผมเขียนจำนวนงวดตั้งแต่นั้นลงมา อย่างงวดแรก งวดแรกห้า ห้าศูนย์สี่นั้นเพื่อนนะห้าศูนย์สี่ นี่ผมเขียนขึ้นมานี่ ผมยังไม่ถ่ายนั้นเพื่อนนะที่ผมบอกเพื่อนไป อ่ะ เข้าหลักร้อยกับหลักสิบนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเลื่อนไปเลยเพราะว่ามันสามสูตร ไปดูนู่นอีกนึงเพราะว่าสูตรยังไม่ถ่ายผมเลยถ่ายตั้งแต่แรกให้เพื่อนดู เข้าหลักร้อยหลักสิบแถมหน่วยนั้นเพื่อนนะเข้าหลักร้อยหลักสิบหลักร้อยหลักสิบนี่ทุกงวด แล้วก็หลักหน่วยนี่ก็มีบ้าง หลักหน่วยก็มีบ้าง อาจจะงวดสองงวดเว้นงวดสองงวดเว้นนั้นเพื่อนนะหลักหน่วยแต่หลัก เข้าร้อยเข้าสิบนี่เข้าทุกงวดนี่เลขแปดนี่ไม่ได้วงเพื่อนนี่ เลขแปดไม่ได้วง นี่ล่ะ ตรงไหน กล้องอีกอีกตัวหนึ่ง อืม มาครบสามตัวงวดไม่ได้วงนี่ มันมีงวดอะไรบ้างที่ผม เพราะผมไม่ได้ถ่ายผมก็นั่งทำอยู่คนเดียว อ่ะ อันนี้เด่นร้อยสิบนั่นเพื่อนนะเด่นร้อยสิบแถมหน่วยเด่นร้อยสิบแถมหน่วย ผม จดไว้แล้วเพื่อนเดี๋ยวค่อยไปจับชนด้วยกัน หลังจากดูสามสูตรแล้ว อันนี้งวดที่สามสิบเอ็ด งวดที่สามสิบเอ็ด เด่นร้อยสิบ เด่นร้อยสิบสูตรบนสามสิบเอ็ด ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์สามหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวดูอีก ดูร้อยสิบนั่นเพื่อนนะ ร้อยสิบมันต้องสูตรฝั่งนี้ ร้อยสิบมันต้องสูตรฝั่งนี้ อันนี้คือร้อยสิบ อันนี้คือร้อยสิบนั่นเพื่อนนะ อันนี้หน้าที่สองนั่นเพื่อนนะ หน้าที่สองหน้าแรกนี่หน้าแรกนี่ สุดหน้ากระดาษสามสิบสามสิบหกงวดนี่สุดหน้ากระดาษ สุดหน้ากระดาษเดี๋ยวดึงขึ้นไปให้ดูข้างบนตั้งแต่แรกมาเข้าทุกงวดเพื่อนนี่ เข้าทุกงวด เลขมันหลายตัวแต่ก็เลขหกตัว เลขหกตัวแต่ละสูตรหกตัวหมด หกตัวหมด นี่ นี่ไปดูงวดแรกนี่ที่นี่คืองวดแรก เจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดงวดแรกเราไปต่อ จากที่ดูนี่เมื่อกี้นี่ดูข้างบนมาเมื่อกี้เราดูจาก งวดที่สามสิบสี่ขึ้นมาหางวดที่ งวดที่หนึ่ง งวดที่สามสิบหกงวดสุดท้ายที่ให้ดูเมื่อกี้นี้แล้วก็สามสิบเจ็ดต่อเลย เพื่อนดูไป เข้าทุกงวดเพื่อนอันนี้ อันนี้ร้อยสิบแถมหน่วยร้อยสิบแถมหน่วย ร้อยสิบแถมหน่วย ร้อยสิบแถมหน่วย อืม ผมไม่ได้วงช่วงนี้เนี่ยเพื่อนเดี๋ยววงก่อน ถ่ายเอียง จับสมุดถ่ายจับเล่มถ่ายแล้วนั้นเพื่อนนะผมไม่ได้ลอกเพราะว่าผมเพิ่งถ่ายงวดแรกแล้วที่จะให้เพื่อนดู เข้าหลักร้อยเลขสอง เลขสี่หลักสิบ เข้าหลักร้อย เข้าหลักสิบ เด่นร้อยสิบ เด่นร้อยสิบ เข้าหลักสิบหลักร้อยไม่เข้า ต่อไปเข้า หลักสิบหลักร้อยไม่เข้า แถมหน่วยด้วย ดูงวดไหนแถมหน่วยงวดนี้ไม่ได้แถมงวดนี้ไม่ได้แถมงวดนี้แถม งวดนี้ก็แถมหน่วย งวดงวดที่ผ่านมา ได้สิบ ได้สิบ ได้สิบตัวเดียวเลขสามตัวบน งวดที่หกสิบเก้านั้นเพื่อนนะ งวดที่หกสิบเก้า สูตรนี้งวดที่หกสิบเก้านี้เดินยาวกว่าสูตรร้อย ร้อยหน่วยร้อยหน่วยเดิน หกสิบหกสิบเจ็ดหกสิบแปดงวดนี้ ได้หลักสิบตัวเดียวงวดที่ผ่านมา เลขหกตัวเลขหกตัวเข้าร้อยสิบ เข้าร้อยสิบ เข้าร้อยสิบทุกงวด ยี่สิบสี่สี่สิบแปด เกือบสามปีนั่นเพื่อนนะ เกือบสามปี หกสิบเก้าเจ็ดสิบ อีกสองสามงวดสามปีนั้นเพื่อนอีกสองสามงวดสามปีสูตรนี้ ตกสามปี ตกสามปี เมื่อกี้ผมให้ดูตั้งแต่ สุดหน้ากระดาษขึ้นไปหางวดแรกแล้วก็ต่อจากนั้นลงมา อ่ะ เสร็จแล้วไปดูร้อย ไปดูร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะดูร้อยหน่วย นี่ผมผมเขียนไว้แล้วเพื่อนนี่ ผมเขียนไว้แล้ว เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสูตรที่สอง เขียนไว้หมดแล้วเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม มาดู มาดูร้อย ร้อยสิบ อันนี้ร้อยหน่วย มาดูร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะ มาดูร้อยหน่วยงวดสุดท้ายเลย เอาต่อจากนู่นมาหน่อยหนึ่งงวดที่หกสิบนั้นเพื่อนนะดูจากงวดที่หกสิบลงมา งวดที่หกสิบนี่ งวดที่หกสิบนี่เข้าร้อยเข้าหน่วย เข้าหน่วย เข้าร้อย เข้าสิบเข้าหน่วย เลขหกตัว เข้าร้อยเข้าหน่วย ได้แปดได้ห้า ร้อยสิบ ได้หน่วย ปากกาแดงคือตามสูตรมันเข้าร้อยร้อยหน่วยแล้วที่หนึ่งก็แถมสิบด้วย มางวดที่ผ่านมาเข้าร้อยหน่วย สิบไม่มา มางวดนี้ ห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเลขหกตัว เดิน หกสิบหกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดงวดนี้นั่นเพื่อนนะ สูตรสุดท้าย อ่ะเพื่อนดูตัวชน ร้อยสิบ ร้อยสิบนี่ร้อยหน่วยข้างล่าง ร้อยสิบร้อยหน่วย งวดนี้ตัวชนเฉพาะถ้าเกิดว่ามันชนร้อยร้อยสิบนะร้อยว่าร้อย มันก็จะตัวชน มันก็จะมี เลขต่ำกว่านั้นเพื่อนนะ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขเก้า เลขเก้า อันนี้ร้อยสิบกับร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะ ข้างบนร้อยร้อยสิบข้างล่างร้อยหน่วย เมื่อร้อยต่อร้อยทั้งหมดร้อยต่อร้อยมาชนกัน ผมถ่ายหลักร้อยให้เพื่อนไปผมชนหลักร้อยให้เพื่อนไป มันได้เลขเจ็ดตัวเดียวงวดนี้ ตัวเด่นอยู่นี่ก็มีเลขเจ็ดเลขเจ็ดจะมาไหมเพื่อนหลักร้อย ร้อยสิบ บางทีก็แถมหน่วย หลักหน่วยของเราก็ ตัวเด่นหลักหน่วยของเราก็มี อันนี้ร้อยหน่วย จะมาร้อยกับ หน่วยไหมเพื่อนหน่วยของเราที่ผมเลือกไว้คือตัวนี้ แถมสิบ แถมสิบ ร้อยร้อยหน่วยแถมสิบ งวดที่หกสิบเจ็ด เป็นงวดที่หกสิบเจ็ด ร้อยร้อยหน่วย ร้อยหน่วยแถมสิบ จะเป็นไปได้ไหมเพื่อน ก็ลองดูอีกไม่กี่ชั่วโมงนั้นเพื่อนนะอันนี้ผมถ่ายตอนเช้า เวลานี้ก็ ไม่น่าจะถึงแปดโมงนั้นเพื่อนนะผมถ่ายตอนเช้านี่วัน อ๋อแปดโมงหนึ่งนาทีนั้นเพื่อนนะแปดโมงหนึ่งนาที ของวันอังคาร วันที่สิบหกวันนี้ผมถ่ายคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนั้นเพื่อนนะ เป็นคลิปสุดท้าย สำหรับวิ่งงวดนี้ผมให้วิ่ง เจ็ดนั่นเพื่อนนะ วิ่งเจ็ด หลักร้อยผมชนได้ตัวเดียว ร้อยสิบร้อยหน่วย สามสูตร บวกหลักร้อยเข้าไปอีกผมว่าเฉพาะหลักร้อยกับร้อยสิบร้อยหน่วยนี่ก็แข็งแรงแล้วเพื่อนมันจะมาไหม อ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อนสิบสี่นาทียาวไป เพื่อนคอยดูว่า เลขเจ็ดจะมาหลักร้อยไหม ร้อยหน่วยของเรามีเลขหนึ่งเลขหนึ่งจะมาหลักหน่วยไหม ตัวนี้จะมาหลักสิบไหมที่ผม ทำให้เพื่อนไปอ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อน เป็นแนวทางวิ่ง เจ็ด วิ่งเจ็ดบน อ่ะให้เพื่อนโชคดีทุกคน อีกไม่กี่ชั่วโมงเพื่อนครับสวัสดีครับ